สวัสดีครับทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับยังคงให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน และเรื่องการจัดการขยะที่นับวันนะครับจะเป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับหรือ e-waste ที่เป็นขยะนะครับที่บริหารจัดการค่อนข้างยาก จึงทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เข้าโครงการคนไทยไร้ e-waste เพื่อส่งเสริมนะครับการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในสำนักงาน โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือขององค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งพัฒนาโครงการโดย AIS พร้อมกับพันธมิตรอื่น ๆ ซึ่งล่าสุดได้มีการเชิญตัวแทนจาก PEA ให้เข้าร่วมถ่ายภาพข่าวประชาสัมพันธ์ความร่วมมือในโครงการคนไทยไร้ e-waste เนื่องในโอกาสวันที่ 14 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวัน International E-waste Day โดย AIS จะนำภาพความร่วมมือในครั้งนี้ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ V-Forum เพื่อแสดงเจตนารมณ์ด้านการจัดการขยะ e-waste ของประเทศไทย ให้นานาชาติได้เห็นถึงศักยภาพ และความร่วมมือที่เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด Hub of e-waste in Thailand ศูนย์กลางด้านองค์ความรู้และจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะอย่างยั่งยืน สร้างการมีส่วนร่วมกับพาร์ทเนอร์ทุกภาคส่วน ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสร้างการตระหนักรู้ และการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้องในระดับประเทศและนานาชาติ สำหรับโครงการดังกล่าวเป็นการสร้างความร่วมมือขององค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ในการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste อย่างถูกวิธี รวมถึงการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บ และทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันขยะอิเล็กทรอนิกส์หลุดลอดออกไปสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม สังคม ผลเสียในระยะยาวต่อระบบนิเวศ และสุขภาพของมนุษย์ อย่างไรก็ตามจะมีการรณรงค์ให้ใช้แอป e-waste Plus ซึ่งจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่รับขยะจากจุดทิ้งขยะ ตรวจสอบหมายเลขถุงขยะ และยืนยัน ติดต่อไปรษณีย์ไทยมารับเพื่อเข้าสู่โรงงานที่ได้มาตรฐาน สามารถติดตามสถานะขยะทุกชิ้น ว่านำส่งไปยังโรงงานหรือยัง แสดงผลสถิติและจำนวนขยะได้อย่างเรียลไทม์และแสดงผล carbon score ขององค์กรอีกด้วย โดย carbon score ที่ได้คำนวณมาจากการลดปริมาณของก๊าซเรือนกระจก เนื่องจากนำขยะ e-waste เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ 100% ทางนี้การเข้าร่วมโครงการดังกล่าว เป็นไปตามแผนงานและนโยบายของ PEA ที่ประกาศเจตนารมณ์ในการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย ด้วยการเข้าร่วมโครงการคนไทยไร้ e-waste เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในสำนักงาน ลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการฝังกลบขยะอิเล็กทรอนิกส์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งในการเข้าร่วมโครงการคนไทยไร้ E-waste ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายหลักๆของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มุ่งนะครับสู่การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เดินหน้าลดปัญหาขยะพร้อมประกาศเจตนารมณ์นะครับลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย พร้อมส่งเสริมการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในสำนักงาน ลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากการฝังกลบขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำและยั่งยืนครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ